ข่าวร้ายสำหรับเกษตรกร กรมอุตุนิยมวิทยาเตือน 16 จังหวัดเตรียมรับมือฝนตกหนักถึงหนักมาก สถานการณ์ฝนฟ้าคะนองที่รุนแรงกำลังคุกคามหลายพื้นที่ของประเทศไทย ทำให้เกษตรกรต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับพืชผลทางการเกษตรของท่าน กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศเตือน ถึงสถานการณ์ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน 16 จังหวัดที่คาดว่า จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเกษตรกร จึงควรเฝ้าระวังและเตรียมมาตรการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับพืชผลของท่าน พายุไต้ฝุ่น คันแมกีกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ประเทศไทย และคาดว่าจะส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศในวันที่ 6-7 พฤศจิกายนนี้ โดยจะอ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอย่างรวดเร็ว สภาพอากาศวันนี้ 4 พฤศจิกายน 2568 ทั่วประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล รวมถึงจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และนครปฐม ส่วนภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอากาศจะยังคงเย็นในตอนเช้า ข้อควรระวัง เกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น กับผลผลิตทางการเกษตรของท่าน รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกหนักนอกจากนี้ยังต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้นในบางพื้นที่อีกด้วย สาเหตุ ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ คลื่นลม บริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรอ่าวไทย และทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พายุไต้ฝุ่น คันแมกี มีแนวโน้มจะเคลื่อนลงทะเลจีนใต้ตอนกลาง ในช่วงวันที่ 4-5 พฤศจิกายน คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 6-7 พฤศจิกายน จากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอย่างรวดเร็ว และเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย 0 นาฬิกาวันนี้ถึง 0 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร และพิจิตร อุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28 ถึง 32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10 ถึง 14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 15 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดยโสธร อำนาจเจริญนครราชสีมาศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28 ถึง 31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 14 ถึง 18 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 20 กม.ชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด 22 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 32 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 10 ถึง 20 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 33 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 15 ถึง 30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว 15 ถึง 30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง และพังงาอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง คำถามชวนคิด คุณคิดว่ามาตรการรับมือกับสถานการณ์ฝนตกหนักที่กรมอุตุแนะนำนั้นเพียงพอหรือไม่ มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรบ้างที่สามารถช่วยบรรเทาความเสียหายจากภัยธรรมชาตินี้ได้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย